เก็บไปดึงอย่างนี้นะ อุ๊ย เอาไม่ออกอะแล้วลูกจะดึงได้ไหมเนี่ย There is Gabby, look. I got some. Put in a bowl.
Num.
น้ำกินเลยเหรอ
It's yummy. You should eat grapes.
อ้าว
If you eat grapes, I want that.
อ่ะ สวัสดีค่ะกันเลย Did you press button? สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บองุ่นหลังบ้านกันค่ะ ตรงนี้คือองุ่นหมดเลย ไปเก็บกันเลยค่ะ อันนี้เป็นหลังบ้านของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นต้นองุ่น นี่เลย เยอะมากค่ะ ต้องหาดีๆ เพราะว่ามันจะซ่อนเนี่ย เห็นไหม ถ้าดูอย่างเงี้ยไม่เห็นนะ ต้องมาดูอย่างนี้ มองข้างล่าง นี่เต็มเลย ถ้ามาเก็บก่อนหน้านี้คือแทบกินไม่ได้เลย คือเปรี้ยวมาก อุ้ยน่าจะหยิบกรรไกรมาด้วยนะเนี่ย ขอยืมมีดสามีก่อน ได้แล้ว ฝนก็ตก น่ากินเนี่ย จะมาตำ แต่ว่าลูกเราก็กินเล่นๆค่ะ จะเปรี้ยวๆหวานๆ นี่เลย ลูกใหญ่มาก คุณพ่อทำอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นองุ่น เป็นไวน์องุ่นนะคะ ที่เขาไว้ใช้ทำไวน์ขาวกัน แต่ว่าทุกปีเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆฝรั่งหรือว่าเพื่อนๆต่างชาติของเราเนี่ยค่ะ เขาก็จะมาเก็บ แต่ว่าเป็นเพราะว่าโควิด ไม่ให้เข้าบ้านจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ค่อยเปรี้ยวแล้วอะ มันนิ่มแล้วด้วย
Ooh, yummy. It's yummy to bake.
ติดหน้า จะเก็บไม่เสร็จก็นี่แหละ นี่ยังกินอยู่อีกอ่ะ คิก
Yeah. I'm gonna get it.
โอ้ย
I'm gonna get it. Go ahead, you got it.
ที่นี่ฝนตกแดดออกหิมะตกเราก็เล่นนอกบ้านกันค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ซีแอตเทิลแล้วกลัวฝนเนี่ย คุณก็จะได้อยู่ในบ้านนานถึงเกือบครึ่งปีเลยทีเดียว วันนี้วันเสาร์ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จะตกไปถึงวันพุธ non stop นะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นองุ่นที่เราเก็บมาทั้งหมดค่ะ คือมันเริ่มนิ่มแล้วล่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาล้างให้สะอาด เพราะว่ามันจะมีพวกแมลงซ่อนอยู่ในนี้เยอะเลย เอามาล้างแล้วเราก็จะผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดออกด้วยค่ะ มันจะมีเม็ด แล้วเม็ดมันนี่แหละเปรี้ยวมากๆ
ตอนนี้ก็พร้อมตำแล้วค่ะ ก็คือเราก็ล้างองุ่น แต่ว่าเราผ่าครึ่งด้วย เพราะว่ามันมีเม็ดเล็กๆค่ะ ก็เลยผ่าซะหน่อย แล้วก็มีอุปกรณ์ นี่พริก มันจะเป็นเหมือนการยำ ทำน้ำยำ แล้วก็เอาองุ่นไปคลุกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เครื่องปรุงก็ตามใจฉันเลยค่ะ กระเทียมพริกมะนาวหัวหอม รอบนี้เราใส่กุ้งสดด้วย
มนุษย์แม่เมื่อลูกหลับแล้วก็จะมีความสุขแบบนี้แหละค่ะ อร่อยอ่ะ เครื่ององุ่นมันเปรี้ยวกำลังดี เปรี้ยวอมหวาน ต้องกินกับน้ำปลาร้าด้วยนะ นี่เห็นไหมเนี่ย ตักแบบนี้น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์แซ่บมาก อร่อย ไปแล้วไปแล้ว ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ใครอยู่ใกล้บ้านเราก็มาเก็บองุ่นกันได้เลยนะจ๊ะ ขอยั่วอีกคำหนึ่งก่อน อันนี้เป็นแหนม แหนมชิ้นใหญ่มาก